สวัสดีค่ะ ช่อง Sarin Jansson สะใภ้สวีเดนโดยนุชกับขวัญนะคะ วันนี้เราสองครอบครัวมาด้วยกันเราก็พาลูกๆมาเที่ยวเล็กซานนะข้างหลัง เรามาแบบไม่ได้เช่าบังกะโลนะ แต่เรานอนในรถค่ะ รถแบบไหน นี่เลย ที่นี่ภาษาสวีเดนนะคะเขาเรียกว่า husvagn ก็คือเหมือนแบบเป็น
รถลากที่เป็นรถบ้านอะ
รถลากนะนอนในนี้ได้ไหมคะมองจากหน้าต่างมันก็จะมีหน้าต่างเปิดได้ด้วยนะ ข้างในก็จะมีโต๊ะกินข้าวนะคะ ซึ่งเราพับเก็บเป็นเตียงได้เดี๋ยวแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเตียงเหมือนกัน มีตู้เย็นมีเตาทุกอย่างพร้อม แล้วก็คือ บ้านเราก็คือขวัญนะคะเขาก็ขับ ลากรถมาเนาะส่วนบ้านเราก็ตามมา ทีนี้ husvagn เนี่ยจริงๆก็คือนอนได้ประมาณ 4-5 คน แต่ว่าแบบขวัญนะคะ ก็น่ารักมากเลยดูดิ เขาก็เอาเต็นท์มาด้วย ก็คือนอนในเต็นท์คือเต็นท์เนี้ยแบ่งเป็นสองฝั่ง แล้วก็แบบมีเตียงลม เต็นท์เนี้ยนะคะ ก็นอนได้ประมาณ 3-4 คนเหมือนกัน ตัว husvagn เองเนี่ยเขาเรียกอะไรตู้นอนเนี่ยก็นอนได้ 3-4 คนสรุปจริงๆที่เรามาทริปนี้ทั้งหมดเราน่าจะนอนได้ 8 คนนะคะ แล้วก็เราก็ตั้งแบบโต๊ะ กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยตอนเย็น อากาศดีมาก ตอนนี้เราก็กำลังทำอาหารเช้า ดูสิคะทำอะไรคะ ต้มไข่ ก็จุดแก๊สในนี้มีแก๊สด้วยใช่ไหมคะขวัญ
ใช่
อาหารง่ายๆเนาะน้ำก็เปิดก๊อกได้ใช่ไหม
ใช่มีเครื่องปั๊ม
เรา
นั่นก็จะเป็น
นี่
ทั้งน้ำ
เรามีแท้งน้ำน้ำก็สะอาดนะคะเราก็ดูแท้งน้ำจะดูดน้ำขึ้นมาแล้วก็ใช้น้ำได้เลย
อืม
แล้วในนี้มีอะไรอีกบ้างคะ ก็จะมีไมโครเวฟใช่ไหม
อืม
แล้วก็มีกาแฟเครื่องทำกาแฟ เอ๊ะเราใช้ไฟในนี้ได้ด้วยเหรอขวัญ
เราต้องเสียบปลั๊กอะ
อ๋อเสียบปลั๊กคือชาร์จไฟรถใช่ไหม
ถูกต้อง
อ๋อ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเตียงเลย ก็มีที่เก็บของมากมาย นี้ก็จะเป็น ตู้ใส่เสื้อผ้า ใส่ของ กลับมาที่ฝั่งเมื่อกี้นะคะ ที่เรายืนตึ๊ดตึ๊ด
ควรแน่นอน
ครัวน้อยๆนะคะ แล้วก็ นี่ใครนี่นั่งอยู่ เด็กคนนี้นะคะ แล้วก็โต๊ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็มีโซฟาใช่ไหมคะ ซึ่งเดี๋ยวคืนนี้เราจะเปลี่ยนมันโซฟาตรงนี้ค่ะ เปลี่ยนเป็นที่นอนนะคะ ในนี้คิดว่านอนได้กี่คน หนึ่งสอง
ในนี้เหรอ
สี่คนเนาะ
ประมาณ 5 คนเพราะอันนู้นน่ะนอนได้2 คนกีตาร์กับแทนนอนได้ตรงนั้นอะ
อ๋อ ก็คือ
สงสารแทน
เอาจริงๆ ถ้านอนสบายๆ หลวมๆ นี่สองคน
อันนี้คนเดียว
แล้วก็ฝั่งเนี้ยจริงๆ ก็คนหนึ่ง คือนอนหลวมๆ คือสามคน แต่ถ้าจะนอนแบบก็ไม่ได้เบียดมากนะ คันนี้นอนได้สี่คน การที่เรามาเที่ยวแบบนี้นะคะ ที่สวีเดนมันเป็นเรื่องปกติไหมขวัญ
ปกติเรามาดูรอบๆซิว่า
ปกติมาก เพราะว่าดูดิ
ดูซิว่ามันแบบทุกคนเป็นนิยมมากอะดูดิ
เป็นที่นิยมในสวีเดนนะคะ ทุกๆคนเนี่ยคือแบบต้องซื้อพวกตู้นอนแบบนี้นะคะ
เห็นไหม
แล้วก็เป็นรถก็มี
เต็นท์รถบ้าน
รถบ้านนะคะ
อันนี้เป็นรถบ้านเลยที่ไม่ได้ลาก
ใช่
ที่ขับมาเลย
คือรถบ้านนี่แพงนะ
อืม
ขับแล้วก็นอนในนั้นได้เลย แล้วก็นั่งมีคนนั่งได้ประมาณสัก5คน
ถูกต้อง
ก็สามารถมีฮีเตอร์ด้วยทุกอย่างมีห้องน้ำในตัวนะคะ แต่พอเรามาแบบนี้ในรถไอ้ตู้นอนแบบนี้ของเรานะคะ ของทุกคนเลยแหละที่เขาซื้อเขาทำมาแบบเดียวกัน
อืม
มีทั้งที่นอน
ที่มัน proper ให้หมด
ที่บอกไปแล้วก็มีห้องน้ำด้วยใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยเราไม่ได้ใช้ห้องน้ำในนี้ เพราะเราไม่อยากทำความสะอาด จะบอกว่าที่เนี้ยเขามีที่อำนวยความสะดวกนะก็คือแบบมีห้องน้ำห้องครัว
มันเป็นยังไง
คือมีห้องอาบน้ำทุกอย่าง มันปลอดภัยไหมขวัญว่า
ปลอดภัย
ปลอดภัยมาก เดี๋ยวตามไปดูค่ะว่าห้องน้ำห้องครัวเป็นแบบไหน กีตาร์ครับ
ครับ
พาป้านุชแล้วก็ทุกๆคนไปดูห้องครัวกันหน่อย ห้องครัวส่วนรวม แล้วก็ห้องอาบน้ำด้วยว่ามันสะอาดแค่ไหนนะ เผื่อเป็นทางเลือกให้คนที่มาเที่ยวสวีเดนน่ะเขาจะเช่ารถบ้านแบบนี้แล้วก็ขับมาเที่ยวได้ ถึงแล้วเหรอครับ
ถึงแล้วน้ำ
อ๋อหุยเดินจากไอ้บ้านมาประมาณแป๊บเดียวเองเนาะ1 ถึง 2 นาทีเองอะ ตรงนี้ก็คือที่ที่คนมาทำกับข้าวใช่ไหมครับกีตาร์
ใช่ครับ
ไหนเตาอยู่ตรงไหนอะลูก
ก็อยู่ตรงนี้
อ๋อใช้ได้แล้วก็ล้างจานตรงไหนครับ
ที่นี่
อ๋อมีที่คว่ำจานด้วยไหม
สอง
มีด้วยถ้าสมมุติเขาไม่ได้มาเขาไม่ได้เอาพวกรถบ้านมารถส่วนตัวเขาก็ใช้ไมโครเวฟตรงนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ที่ทิ้งขยะหุ้ยสะอาดเนาะกีตาร์เนาะอ๋อมีกระดาษเช็ดด้วยเฮ้ยถัดมาจากห้องครัวใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เป็นห้องอะไรครับ
คือห้องอันนี้อาบน้ำ
อ๋อห้องอาบน้ำอ่ะเข้าไปดู สะอาดมากนะเห็นไหมก็มีเป็นห้องน้ำด้วย แล้วก็เป็นห้องอาบน้ำ โอ้ก็ สะอาดมากนะดูดิ เขาทำความสะอาดแบบดีอ่ะ มีฮีตเตอร์ด้วยในตัวดีมากนะ ส่วนข้างหลังกีตาร์นั่นเป็นบังกะโลที่
ที่เล็กๆมีแต่เตียงแล้วก็
มีแต่เตียงแต่ก็ต้องมาไม่มีห้องน้ำไม่มีห้องครัวก็ต้องมาใช้ห้องครัวรวม ถูกไหม ครั้งที่เราจอดตรงเนี้ย มันใกล้สวนสนุกเหมือนกันนะกีตาร์เห็นปะ เดินไปตรงนั้นอะใกล้กว่าบังกะโลที่เราอยู่ปีที่แล้วอีกใกล้ไหมครับ ใกล้กว่าเนาะ
ใช่
สนุกเนาะมาเที่ยวนี่แล้วจะบอกว่าข้างหลังก็เป็นนี่ด้วยนะ ทะเลสาบไหมครับ
ใช่ครับ
กลับบ้านนะจ้า ปิดคลิปสิ ขวัญปิดคลิปหน่อยเร็ว
พูดไม่รู้เรื่องอีก
ปิดเร็ว
อะไรอะ
อย่าลืมเลย
อย่าลืม
เออ
กดไลค์กด Subscribe นะคะ
ไม่ต้องแชร์หรอ
แชร์ด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็อะไร
เจอกันใหม่
แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
อืม อ้าวพอแค่นี้พอแล้ว
แค่นี้เหรอ
เดี๋ยวเขาจะแบบ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
นี่คือการ พอ
โอเค
มันมีกล้องหลังพอดี
Eller för långt ner.
ตอนนี้ค่อนข้าง expert เขาขับ släpvagnen บ่อยมาก
อ๋อนี่คือก็คือเอาต่อ
släp อะมันคล้ายๆ släpvagnen เหมือนกัน
Det är ju liksom,
อ๋อให้รถมัน ลากได้
det är egentligen fusk när man
ใช่แล้วก็ยกล้อขึ้น
har backkameran. Ja, ja. Sen när man har
อืม